สวัสดีค่ะ มาดูมะละกอนะคะ อันนี้คือพื้นนะคะ พื้นที่โคนต้นนะคะ มะละกออะไรจะมาออกลูกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ ดูค่ะ มาเจอแบบโอ้ยสะออน สะออนมะละกอ มะละกอที่ไหน มะละกอที่บ้านของคุณย่าที่ต่างจังหวัดนี่แหละค่ะ พุ่นน่ะหลายคักบองามคักบอป้าดสะออน สะออนบักฮุงเพิ่น คุณยายแล้วปลูกไว้ข้างบ้านเพิ่น คุณยายก็คือ คุณแม่ของคุณย่านี่แหละค่ะนะคะ มาสะออนซอยกันพี่น้อง มาสะออนซอยกันบักฮุงอีหยังเกิดไปตั้งแต่โค่นต้น งามหลายสะออนหลายนะคะ มาเอาไปตำเด้อพี่น้อง มาเอาบักฮุงไปตำเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาดู